บทวิเคราะห์สถานการณ์การจัดหารถกวาดทุ่นระเบิด M1150 สำหรับกองทัพไทย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สถานการณ์ความมั่นคงของประเทศไทย ยังคงเผชิญกับความท้าทายจากปัญหาพื้นที่พิพาทชายแดน โดยเฉพาะกับประเทศกัมพูชา ซึ่งมีการวางกับระเบิดและทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน ส่งผลให้กำลังพลของไทยได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก การจัดหายุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในการกวาดทุ่นระเบิด จึงเป็นเรื่องเร่งด่วนที่กองทัพไทยควรพิจารณาอย่างจริงจัง ความสำคัญของการจัดหารถกวาดทุ่นระเบิด การวางกับระเบิดและทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน เป็นภัยคุกคามที่ไม่สามารถมองข้ามได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งหรือพิพาท การมีรถกวาดทุ่นระเบิดที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตของกำลังพล และเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ กรณีศึกษาจากโปแลนด์ โปแลนด์เป็นประเทศที่มีประสบการณ์ในการจัดหายุทโธปกรณ์ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากการวางกับระเบิดและทุ่นระเบิด โดยในปี 2025 โปแลนด์ได้ลงนามในสัญญามูลค่า 115 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อจัดหารถกวาดทุ่นระเบิด M1150 จำนวน 25 คัน จากสหรัฐอเมริกา รถ M1150 เป็นรถกวาดทุ่นระเบิดที่พัฒนาบนพื้นฐานของรถถัง M1 Abrams โดยมีคุณสมบัติเด่นคือ ระบบ Mine Clearing Line Charge หรือ MILCH สามารถยิงสายระเบิดยาวถึง 150 เมตร เพื่อทำลายกับระเบิดและทุ่นระเบิดที่ซ่อนอยู่ ปุ่มกวาดทุ่นระเบิดเต็มความกว้าง กวาดทุ่นระเบิดได้กว้างถึง 8 เมตร ระบบตรวจจับและมองเห็น มีกล้องอินฟราเรดและเซ็นเซอร์สำหรับการมองเห็นในที่มืด การป้องกันตัวติดตั้งป้อมปืน M2 Browning ขนาด.50 BMG เพื่อป้องกันการโจมตีจากศัตรู การตัดสินใจของโปแลนด์ในการจัดหายานพาหนะนี้ สะท้อนถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมทางการทหาร และการลงทุนในยุทโธปกรณ์ที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามในปัจจุบัน ความเหมาะสมสำหรับประเทศไทย การนำรถกวาดทุ่นระเบิด M1150 มาใช้ในกองทัพไทย มีความเหมาะสมอย่างยิ่ง เนื่องจาก พื้นที่ชายแดนที่มีความขัดแย้ง พื้นที่ชายแดนหลายจุดยังคงมีความขัดแย้งและมีการวางกับระเบิดอย่างต่อเนื่อง ความเสี่ยงต่อชีวิตของกำลังพล การสูญเสียชีวิตของกำลังพลจากกับระเบิดและทุ่นระเบิด เป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ต้นทุนที่คุ้มค่า ราคาของ M1150 ไม่สูงเกินไป เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและความปลอดภัยที่ได้รับ การจัดหารถกวาดทุ่นระเบิดจำนวน 6-12 คัน จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับกำลังพล และสามารถนำมาใช้ในพื้นที่พิพาทต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะ การศึกษาความเหมาะสม กองทัพไทยควรศึกษาความเหมาะสมของการจัดหารถกวาดทุ่นระเบิด M1150 หรือยานพาหนะที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงจากประเทศอื่น ๆ เช่น จีน เยอรมนี หรือฝรั่งเศส การฝึกอบรม ควรมีการฝึกอบรมกำลังพลให้มีความชำนาญในการใช้งาน และบำรุงรักษายานพาหนะดังกล่าว การวางแผนการใช้งาน ควรวางแผนการใช้งานในพื้นที่ชายแดนที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด การประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรมีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เช่น กรมการทหารช่าง และหน่วยงานด้านความมั่นคงอื่น ๆ เพื่อให้การใช้งานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สรุป การจัดหารถกวาดทุ่นระเบิด M1150 หรือยานพาหนะที่มีคุณสมบัติใกล้เคียง เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและจำเป็นสำหรับกองทัพไทย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับกำลังพล และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามจากการวางกับระเบิดและทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน การดำเนินการในเรื่องนี้ควรเป็นเรื่องเร่งด่วนที่กองทัพไทยควรให้ความสำคัญ เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ